สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมี การแนะนำนะครับปลั๊กไฟนะครับที่ใช้ในบ้านนะครับ เป็นปลั๊กพ่วงของเราคิดว่าหลาย ๆ ท่านคงเคยเจอปัญหานะครับ ที่ใช้ไปดีๆนะครับ ไฟไม่ผ่านปลั๊กนะครับทำไมไฟไม่เข้ามาปลั๊กตัวนี้นะครับ ปัญหาเกิดจาก ส่วนมากนะครับ จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ หรือไม่ก็จะมีฟิวส์ที่อยู่ด้านนอกนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มีฟิวส์นะครับ ปัญหามันก็น่าจะอยู่ข้างในน่าจะเดี๋ยวต้องดูวงจรข้างในมันนะครับ ว่ามันมีตัวไหนเสียหายนะครับ แต่โดยมากนะครับสวิตช์ไฟตัวนี้มันจะชอบมีปัญหาก็คือ บางตัวนะครับ บางอันนะครับ ไฟตรงนี้เมื่อก่อนมันเคยติดบางทีเป็นสีเขียว สีแดงนะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียว มันจะมีหลอดไฟอยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ หลอดไฟขาดนะครับ ไม่เสียคือมันร้อนใช้ไปนานๆนะครับ แต่ว่าสวิตช์ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ากดสวิตช์แล้วไฟไม่มานะครับ ไฟไม่จ่ายตามปลั๊กนี้นะครับ ปัญหาเกิดจาก สะพานไฟนะครับ ที่อยู่ในสวิตช์ตัวนี้ หรือถ้าเกิดท่านใดไม่ซ่อมนะครับสวิตช์เราก็สามารถซื้อสวิตช์ชุดใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนไม่ยากครับ เดี๋ยว ผมลืมไป ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้จะมีฟิวส์อยู่ด้านนอกนะครับ ถ้าเป็นปลั๊กรุ่นนี้นะครับ ไฟไม่ผ่านนะครับ หรือไฟตัวนี้ไม่ติด สันนิษฐานว่าเป็นที่ฟิวส์นะครับ ลองเปลี่ยนฟิวส์ดูเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนฟิวส์แล้วไฟยังไม่ติด เราต้องมาไล่สายดูนะครับ ว่าสายขาดตรงไหนหรือเปล่านะครับ สายมีปัญหาไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป แกะ ปลั๊กตัวนี้ดูเลยนะครับ โอเคครับ เริ่มเลยครับ ก็จะมีนะครับน็อตทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ตามรูสังเกตนะให้ดูสังเกตดูให้ดีนะครับ ในรูเขาจะมีน็อตนะครับ แต่ละอันนะครับปลั๊กแต่ละตัว แต่ในความรวดเร็วในการทำคลิปนะผมได้ถอดน็อตออกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวนี้ แกะฝาออกนะครับ เสร็จเราก็มาเช็คสายนะครับ เช็คดูสายไฟว่ามัน ปลั๊กนะครับปลั๊กสายไฟตัวนี้ ว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ มีจุดไหนขาดหรือเปล่า นี่นะครับ โอเคตัวนี้ใช้ได้ ปลั๊กไม่ขาดนะครับสายไม่ขาดใช้ได้นะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็น สวิตช์นะครับอาจจะมีอะไรติดข้างในนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะดูก่อนนะครับตัวนี้ ก่อนที่จะ เช็คดูตัวนี้นะครับ เราถ่ายรูปไว้นะครับจำสายไฟแต่ละเส้นนะครับที่อยู่ตำแหน่ง นะครับ หลังจากที่เราถอดแล้วเราต้องใส่คืนเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ มันก็เลยไม่มีไฟขึ้นนะครับ ถอดลำบากนิดนึง ก็จะต้องเชื่อม ปัจจีตะกั่วออกหมดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ไขควงตัวเล็กๆตัวนี้นะครับไขควงไฟ ค่อยๆจิ้มทำความสะอาดนะครับมันจะมี เป็นคราบเล็กๆดำๆนะครับ ตรงระหว่างสะพานไฟนะครับสอง ตัวบนกับตัวล่างนะครับตัวนี้ ตัวนี้ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเช็คไฟดูทีครับ โอเคใช้ได้แล้วครับตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าท่านมองเห็นเปล่านะครับ เปิด ใช่ปะ อ๋อปิดนะครับ <laughs> เปิดฝั่งนี้ครับเปิดไปฝั่งนี้ โอเคใช้ได้เหมือนเดิมครับตอนนี้สวิตช์ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม โอเค หลังจากที่เราปัดจี้เสร็จนะครับ เรามาเช็คไฟดูทีหนึ่ง Off on on off on off on off on โอเค แล้วก็มาเสียบปลั๊กเช็คไฟดูทีนะครับ ไฟเข้านะครับตัวนี้ โอเค Off on ใช้ได้นะครับปลั๊ก ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่จะซ่อมก็ซ่อมได้ครับสวิตช์ไฟตัวนี้นะครับปัญหาเกิดจากตัวนี้ อาการก็ใช้ไปนานๆมันจะเป็นคราบเขม่าดำๆนะครับติดอยู่ หรือบางทีอาจจะมีฝุ่นเข้าไปนะครับ ปิดกันระหว่างสะพานไฟนะครับ2ตัว หรือถ้าไม่ซ่อมก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยครับตัวนี้มีขายนะครับตามท้องตลาด ปิด ปุ๊บ